สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่างบิ๊กนะครับเหมือนเคย วันนี้ผมจะมา สอนวิธีตรวจเช็คซ่อม สว่านโรตารี่นะครับเผื่อหน้างาน ฉุกเฉินมาช่างแก้ไขด้วยตัวเองง่าย ๆนะครับ ตัวนี้ ปัญหาตอนนี้ที่เจอก็คือ ติดติดดับดับๆนะครับ ใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ นี่ครับ ติดดับดับนะครับ เดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ติด นี่ครับ ดับไปอีก โอเคครับ เดี๋ยวมาตรวจซ่อมกันนะครับ ไฟออกก่อนนะครับ ก่อนที่จะเช็คเพื่อความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้จะมีน็อตอยู่3ตัวนะครับ ที่ยึด ฝาหลังนี้ไว้ ส่วนมากกรณีนี้ส่วนมากจะเป็นที่สวิตช์ชุดนี้นะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ ตรงปรับซ้ายขวาเนี่ยนะครับ มันจะมีหน้าเหล็กสัมผัสอยู่ อันนี้ก็ปรับไปอยู่ประมาณกลางๆนะครับ แล้วก็โยก ติดตัวนี้ โอเคครับโยกออกมาก็จะเป็นถอดชุดนี้ออก นี่นะครับ หน้าสัมผัสก็คือ ส่วนมากนะครับ สวิตช์ไอหน้าเหล็กตรงนี้นะครับ กับไอแผ่นทองแดงนะครับ มันไม่สัมผัสกันนะครับ เวลาเราปรับซ้ายปรับขวาเนี่ย ตรงนี้จะเป็นสนิมหน่อยๆนะครับ แล้วก็ขัดสนิมออกก่อนนะครับ แผ่นทองแดงมันไม่เชื่อมกันนะครับทำให้สวิตช์ไม่ต่อนะครับ เราหาวิธีทำยังไงก็ได้นะครับให้หน้าสัมผัสมันสัมผัสถึงกันนะครับ อาจจะง้างขึ้นมาหน่อยก็ได้ง้างประมาณนี้ก็ได้ ข้างนี้ ให้หน้าสัมผัสมันสัมผัสกันดีๆนะครับ กรณีที่มันติดบ้างไม่ติดบ้างก็คือหน้าเหล็กตรงนี้จะไม่สัมผัสกันนะครับ โอเคครับ ครับผม กรณีที่2นะครับก็คือสวิตช์ตัวนี้นะครับพัง สวิตช์ขั้ว2ขั้วนี้ไม่แตะกันนะครับ กรณีถ้าเกิดหน้างานไม่มีมิเตอร์อะไรพวกนี้เนาะ เราก็ต่อตรงดูได้นะครับว่าสวิตช์ดีไม่ดี ครับผม อันนี้ผมก็ได้ทำความสะอาดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมประกอบชุดนี้เข้าไปก่อนนะครับชุดแปรงถ่านนะครับ มันจะมีเหล็ก2อันนี้นะครับที่อยู่ตรงนี้ ใส่ตรงร่องนะครับเราดันแปรงถ่านออกก่อน เหล็กไม่เข้าร่องเลยครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ดีไหม โอเค ส่วนสวิตช์นะครับวิธีตรวจเช็คก็ ถอดสายออกก่อน ปลดสายออกก่อนนะครับ โอเค นี่ครับตาประมาณนี้ แล้วก็ลองต่อตรงดูได้เลยนะครับก็คือปลดเส้นนี้ออก ต่อตรงเราได้เลยนะครับ ว่าสวิตช์ดีไม่ดี ชุดนี้นะครับชุดสวิตช์กับ ชุดปรับซ้ายขวานะครับ ใส่ไม่ถึง ใส่สั้นไปหน่อย ครับผมต่อตรงประมาณนี้ดูนะครับ ถ้าเกิดเป็นที่สวิตช์พอเราเสียบปลั๊กปุ๊บมันก็จะทำงานเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือวิธีเช็คว่าสวิตช์ดีไม่ดี กรณีหน้างานไม่มีมิเตอร์นะครับ ต่อตรงเราได้เลยนะครับ เอาตัดไปก่อน ครับผมอันนี้ผมก็ได้ประกอบเข้าเหมือนเดิมแล้วนะครับ เช็คดูแล้วสวิตช์ตัวนี้มันดีอยู่นะครับ แต่ตัวนี้สาเหตุที่มันติดติดขาดขาดนี่คือ อยู่ที่ระบบนี้นะครับ ระบบตัวนี้ ก็คือหน้าสัมผัสมันไม่ถึงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบแล้วทดสอบให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับ โอเคนะครับ